ครับ สวัสดีครับ มาส่งสินค้าอีกแล้วครับ วันนี้ครับ BREEZY ครับ นวัตกรรมเพื่อผู้ป่วยเบาหวานนะครับผมฮะราคาจำหน่าย 1,250 บาทครับ ส่งอีกแล้วครับวันนี้ครับ BREEZY นะครับผม ชีวิต happy เมื่อมี BREEZY ครับผมครับ ได้รับสิทธิบัตรนะครับผมมีสิทธิบัตรด้วยนะครับผม ดร.เกรียงศักดิ์ขาวเนียน ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารป้องกันและรักษาโรคเบาหวานครับBREEZY มีอย.ครบนะครับมีอย.ครับรางวัลที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะครับดร.จริยาล่มสายหยุดครับ นะฮะออกทีวีด้วยนะครับรามาชาแนล ช่อง 7ครับ ครับ เบาหวานหายได้นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้ครับหรือใครที่เห็นคลิปนี้ทักมาได้นะครับผมครับBREEZY จำหน่ายครับทั่วประเทศเลยครับหรือใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักมาได้นะครับผมครับหรือใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผมทักมาได้เลยครับกับคนที่ส่งทักหาคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านนะครับผมครับและสมัครตัวแทนกับเขาได้เลยครับผมครับโอกาสทองจริงๆครับผมราคาจำหน่ายที่ 1,250 บาทนะครับผมครับส่งอีกแล้วครับวันนี้